สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำลาบแซลมอนกันนะคะ จะใช้ผงปรุงลาบแบบสำเร็จเลยนะคะ ใส่น้ำอุ่นเล็กน้อย ก็เนื้อปลาแซลมอนลงไปคลุก แล้วก็หอมซอยค่ะ จากนั้นก็ใบสะระแหน่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูลาบแซลมอน